กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุขคนเนาะ บ่ว่าพังลาวพังไทยและต่างประเทศมื้อนี้ก็มาพบพ่อกับสาวดวงอีกแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องโดย มาพบพ่อสาวดวงมื้อนี้สาวดวงก็พามาเบิ่งทะเลลาวเนาะโดยอยู่บ้านบึงหวาดเนาะพี่น้องสาวดวงก็บ่ได้มาโดนเลยเนาะจากที่สาวดวงดะเกี่ยวข้าวหน้าแซงแล้วเนาะสาวดวงก็เลยบ่ได้มาแต่พุ่นเลยเนาะแล้วก็มื้อนี้มีโอกาสได้มาอีกเนาะพี่น้องเนาะพาพ่อแม่พี่น้องมาชมบรรยากาศอยู่บ้านบึงหวะเนาะโดยไปเบิ่งกันเลยนะพ่อแม่พี่น้องโดยเนาะบรรยากาศอยู่บ้านบึงหวะน้ำขึ้นลายเนาะพี่น้อง อยู่ทางนั้นก็เพิ่นสอนเอาเท่าบ่หรือแนวใดเนาะแต่ว่าสะดวงเบิ่งคือเพิ่นเอาเท่านี่เลยเนาะ บอนเพิ่นลงนะก็บ่เลิกปานใดเนาะโดย น้ำก็เริ่มขึ้นเริ่มล้นคันพายเลยเนาะน้ำกันเนาะ โดย ทางนั้นก็สิเป็นน้องลาตีเพิ่นเนาะ มื้อนี้ก็มากันสองคนเนาะมากับน้องลาตีมื้อนี้ก็ แถวนี้ก็ท่วมหมดพี่น้อง แถวนี้เพิ่นเฮ็ดนาปีบ่ได้เนาะเพิ่นสิเฮ็ดได้แต่นาแซงเนาะ เพิ่นสิเฮ็ดแต่ยามแล้งเนาะดำนากะ ยามนี่เพิ่นบ่ได้ดำเนาะเพราะว่าน้ำท่วมเนาะโดย อันนี้ก็แม่นห้องระบายน้ำเพิ่นเนาะ ทางเทิงนี่น้ำบ่ฮอดเนาะเพิ่นก็เลยดำนาใส่เนาะแต่ว่าอยู่ลุ่มนี่ดำนาใส่บ่ได้เนาะ ในบ่อนแยงเขียวๆนี่เพิ่นก็เสียนดักเอากุ้งเนาะพี่น้องโดย
สบายดีดวง
สบายด
โดยีสบายดีเด้อ
โดย
อ๋อเป็นจังไดมาเห็น
มาเห็นบ่ โอ้ยจักสิว่าแนวใด
ทะเลลาวเนาะ
<laughs> น้ำก็หลายหลาย
ทะเลลาว
แม่นทะเลลาวเด้นี่นะ
เดี๋ยวเราไปตีสีลงไปเบิ่งทางนี้ก่อนเนาะป้าเขาเป็นกันไดเนาะ
โดย บ่อนสะดวงดำนาอยู่ลุ่มพุ่นเนาะพี่น้องบ่เห็นฮอดตูบเลยสงสัยตูบมันน่ะล่มเลยเนาะ ตูบอันนี้ก็แม่นตูบเจ้าของนาเพิ่นเนาะโดยที่สะดวงกับแม่สะดวงมาดำนาตอนนั้นเนาะโดย น้ำก็แห้งๆผู้ เสียงถาดถาดอยู่เนาะโดย มื้อนี้มาบ่ทันกับเจ้าตุกสะดุ้งเนาะ สะดวงมาตอนนาน้ำสิบขึ้นหลายปานนี่เนาะสะดวงมาปีกายนี่เนาะทางกลางนี่มันสิเป็นคลองน้ำเนาะพี่น้อง ทางกลางนี่สิเป็นคลองน้ำแล้วก็สิมีคนมาตึกสะดุ้งเลยเนาะซึ่งตูบค่ะเนาะโดย มันสิมีทางยางเนาะแต่เดี๋ยวนี้ลงบ่ได้เนาะเพราะว่าน้ำขึ้นหลายเนาะโดย น้องละตีลงเคลียร์ ลองมึงดูนะ นั่งเบิ่งก็คือว่าจัก <laughs> เลย มีไม้พายอยู่บ่นะ <laughs> เลย ตอนนี้ก็ขึ้นผ้าขึ้นพ้นเนาะ เบิ่งก็คือพ้นที่ตกเมื่อกี้นี่ก็ตกเลยเนาะพี่น้อง บ่อนสะดวงดำนาผู้เนาะบ่อนพื้นหลายๆเนาะทุกคน ป่าผือนะบันเฮาสีดำนาแล้วเฮาก็เลิกผือออกเนาะตัดผือออกอีหยังออกหมดเนาะ เห็ดนาแซงนี่ก็บ่ง่ายเลยเนาะพี่น้อง บ่ได้ใส่จักแต่ว่าใส่แห้งคนเนาะเห็ดนาแซงเนาะโดย เฮาบ่ได้ใส่รถไถบ่ได้ใส่อีหยังเนาะมีแต่ใส่แห้งคนธรรมดาเนาะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาอยู่สามโมงแรงเนาะ อันนี้มันเป็นบึงเนาะพี่น้อง ตลอดแรงตลอดพงตลอดแรงตลอดพ้นน้ำบ่เคยแห้งจักเถื่อเนาะอยู่นี่กะ โดย ปัญญาเดือนสิบเอ็ดเพิ่นกะสิมาส่วงเฮืออยู่พี่เนาะหลังจากที่เพิ่นส่วงอยู่คลองแล้วเนาะเพิ่นกะสิมาส่วงอยู่บ้านบึงหวายอีกเถื่อหนึ่งเนาะโดย ลอยลิ่นไปตะม่วนแท้เนาะ สะดวงสิพาลงเบิ่งเฮือเนาะ ทางลงก็ชันชันเนาะพี่น้อง เออเสียงน้ำ น้ำบักแห้งๆเนาะเพิ่นปล่อยออกมาเลยช่วงนี้ ล้นพายเลยเนาะ ไม่ตึกสะดุ้งเพิ่นก็ยังเอาไว้อยู่ในนี่เลยเนาะ อันนี้เป็นเฮือของเพิ่นเนาะ น้ำไหลแห้งแท้ อันนี้กันแนวเพิ่นตักกุ้งบ่หรือว่าแนวเพิ่นใส่ปลาเนาะสะดวงกับบ่ฮู้อันนี้ ตะเวนสามโมงแลง ฮะ เจ้าสิมาพายเรือบ่มาใช่ไหม
เบิ่งแม่เบิ่งแม่
เพิ่นแม่ไปนั่งสนนะคนสิพายเรือให้เจ้าปาตี
เอาเพิ่นใส่ยังไงนะ
สะดุ้ง
ก็
แม่น เรือ
ระวังไหลไปเด้อ
เจ้าว่าคนสิพลาดบ่คันข่อยย่าง
จับจับบ่ได้นะดูไหม
โอ้ยบ่เป็นหยังเพิ่นใส่กระแจไว้เด้
ปล่อยได้ เออโอ้เพิ่นใส่กระแจ
คันคันข่อยไล่ไปกะเจ้ากะพายเรือลงตำลังข่อยเด้อ
ไปจับเด้อผม
มื่นได้ละติเอ้ย ปลาน้ำแห้งเติบเรือจนแก่ง
นี่ลงไปใกล้น้ำเกลือ
ไปช่วงบัดนี้ <laughs>
เออที่อยู่ไปนะ
อย่าอะไรมันน่ะ เขาจะใส่กระแจไว้เห็นปะ
เอาเป็นยังไงกินอยู่ก็ไม่ได้
โหฟ้า
ไป
ก็จะขึ้นตุกสะดุ้งได้เนาะน้ำมันแห้งๆแม่น
น้ำมันสีนั่นก็ไหลไป
ก็บ่ฮู้ได้แบบคนไปยืนอยู่ทางในน่ะ
เออ เพราะว่าเป็นยังไงเพราะว่าน้ำมันรอดไปหมดเลย
สะดุ้ง เห็นแต่สะดุ้งเนาะเจ้าของสะดุ้งบ่เห็น
อยู่นี่
ตาตี ลอยลิ้นนี่ม่วนนะ
เขาเห็นนี่เขาตื่นเต้นเขายะ
ลอยล่องลอยเบิ่งบ่
เออได้
กะมือนจะย่างบ่ระวังมันกันนะ ล่องลอยเบิ่งบ่
ลงไปเจ้าลงก่อน
<laughs> บังเอิญอากาศมันบ่ฮ้อนปานใดนะก็เลยบ่อยากลง
เนาะ
<laughs> แต่คักอะไรเนาะนี่
ต้องสิได้ยินเสียงน้ำผักเนาะ
แม่น มันไหลลงหอดผู้ได้ผู้ ทางลุ่มผู้ก็จะก็เห็นนาแซงเนาะ
ทางเป็นบ้านยังเนาะทางเนาะ
ทางหน้าบ่เบื้องหน้าก็เป็นบ้านซอกว่างบ่แม่นบ้านซอกว่างเนาะบ้านซอกใต้ซอกเหนือซอกกลางเนาะมันมีหลายบ้านซอกเนาะโดย กสิพากันย่างขึ้นเทิงเนาะบัดนี้
เขาเห็นยังไง
ขึ้นได้แม่เฮือมันแห้งสั่นอยู่นี่ <laughs> คอยย่างเนาะมื่นหมื่นเฮือกะ ก็ตาตกใจอะไรนี่โห น้ำ คันเป็นสะดุ้งนี่สะดุ้งบ่กล้าฮอดตึกสะดุ้งเนาะ โอ้ย อันนี้แกแม่นไหมสะดุตึกสะดุ้งตาเจ้าเนาะ อันนี้บอนปิดเปิดน้ำเนาะเพิ่นก็สิใส่กระแจไว้ มันก็สิมีสามบอนเนาะอยู่บ้านบึงหวะสามบอนสี่บอนนี่แหละเนาะ น้ำก็สิไหลลงในนี่ ทางน้ำลงเนาะ เพิ่นก็ปล่อยบ่ใหญ่ปานใดเนาะปากท่อนี่เนาะ เพิ่นปล่อยแบบพอดีน้ำออกเนาะ พอดีแบบบ่ไหลแห้งปานใดเนาะ สะดวงมาดำนาตอนนั้นก็สิเอารถลงไปจอดอยู่หลุมเนาะ ทางมันก็สีสั้นๆเนาะอันนี้น้ำขึ้นเนาะกระเบิงคือบ่สั้นเนาะแท้จริงบัดยามน้ำลงนะทางมันสีสั้นเนาะ โดย นี่เนาะพอลุงเพิ่นก็สิหว่านแหเนาะ สิเบิ่งเฮาก็สิเบิ่งเพิ่นว่าเพิ่นสิหว่านแหได้บ่เนาะ ถ้าเราย่างลงได้เลยเนาะเราบ่ย่านน้ำเนาะ คันยามมื้อเช้าคนสิมาตึกสะดุ้งหลายเนาะ ยามแลงแล้วเพิ่นเมื่อเลยเนาะเพิ่นเอาปลาไปขายแล้วก็จะ
มันก็ลงได้เนาะ
แม่นเราบ่ย้านได้น้ำบ่แห้งนะกระโตเราใหญ่พร้อมเราก็บ่ย้านน้ำพัดก็คือ
แค่มันมันต้องไหลไปเลยเนาะ
คันคือเอื้อยนี่เอื้อยย้านน้ำเลยย้านมันเอาไหลไปแบบ
โดย มันลงไปหาลูกปลา
เฮาบ่แห้งแน่นะเฮาครึ่งกระโตบ่ได้ว่าง่ายๆเนาะ เจ้าว่าเพิ่นสิได้ปลาบ่หรือบ่
ได้เอาละ
<laughs> เอ้ยนี่บ่ฮู้เอ้ยนี่
เพิ่นอาจจะเคยมาเอาอะไรอย่างเงี้ย
แม่น หาเพิ่นเป็นเจ้าของถิ่นเนาะเพิ่นเคยตึกตลอดเพิ่นก็สิได้แล้วว่า
ถามเบิ่งก่อนว่าเพิ่นได้มาหรือบ่
สะดวงบ่กล้ายืนในนี่เลยเนาะเพราะว่าสะดวงตกใจ ย่านความสูงเอ้ยนะ
แม่หล่นก็พอแห้งเนาะ
แม่นคันแบบมีอันโตเป็นเหล็กขันแบบนี้แหละสะดวงกล้าอยู่เนาะแต่ว่าให้ยืนใกล้อันนี้สะดวงกะบ่ใกล้ปานใดเนาะสะดวงย่าน
เนี่ยเพิ่นได้ปลาน้อยได้ ได้ปลาน้อย โตเพิ่นใหญ่เนาะ แต่ต้องได้เนาะน้ำไว้
ได้บ่ ได้ตัวหนึ่ง
ได้ปลาน้อยเลย
ปลาขับของ
แม่ขับเนาะ
แม่ ปลาผู้คนย่างขึ้นเลยเนาะเพิ่นได้ปลาตัวเดียว งาม พุ่นเนาะทางหน้าสะดวกนี่ก็สิเป็นห้านอาหารเนาะ ตะกี้คน มากินห้านอาหารห้านนี่ก็หลายหลายเนาะช่วงนี้บ่ค่อยมีคนเลยเนาะช่วงนี้เนาะโดย อยู่บึงหวะนี่ก็มีสิมีสามสี่ห้านเนาะห้านอาหารแต่ว่าเดี๋ยวนี้เพิ่นยุบหมดเลยเนาะโดย เนาะตอนนี้เราก็ฮอดห้านอาหารแล้วเนาะ ก็สิพาทุกคนย่างค่ะไปเบิ่งเนาะโดย
เออทานอาหารคือเก่าในเรื่องเนาะ
โดยห้านอาหารห้านนี่ก็เพิ่นเปิดมาหลายปีแล้วเนาะแต่เดี๋ยวนี้เพิ่นก็ปิดห้านแล้วเนาะ
เนาะ
หน้าเพิ่น
เป็นทางบ่ดีเพราะว่ามันอยู่
หน้าห้านเพิ่นจะเจ๊งเลย
มันอยู่ในเกินไปเนาะเกียร์สีทองฮอด
บ่ช่วงนี้บ่ค่อยมีนักท่องเที่ยวเนาะเพิ่นก็เลยปิดห้านเนาะ คอยย่างเด้อ
หัวนี่คือเป็นตาย่าน
<laughs> จะหน่อยเพิ่นย่างไปฮอดเครื่องกลางเพิ่นชลุดลงเห็นแนวใด
หัวดีสิไป
<laughs>
น้ำหนักแข็งหลาย
ห้านเพิ่นก็เก่าเลยเนาะเพิ่นก็เปลี่ยนใหม่หมดเนาะ
น้ำมันถึงหัว
สะดวงก็คอยย่างเนาะ
อาจจะยังแหนอยู่หน่อยดวงเบิ่งเนาะ
อันนี้แม่น แม่นแม่นป่าเตยเนาะป่าเตยแล้วก็ผักกูดแม่นบ่น้องละตีผักกูดอันนี้
อ่าแม่นผักกูด
ผักกูดยังคือเป็นแนวนี้
แม่นบ่เตยนะ
แม่นเตยนะแต่ว่าผักกูดนี่สะดวงบ่แน่ใจ ตะกี้สะดวงมักมาถ่ายรูปอยู่นี่เนาะ วิวงามเนาะอยู่นี่ คนมาเที่ยวหลายตะกี้
อันนี้ก็พากันมาเลาะเลาะบ้านมึงว่ะ เลาะเบิ่งน้ำเนาะเพราะว่าฝนกระตก เออเบิ่งกันน้ำลายเทลายว่าเนาะเพิ่นตึกสะดุ้งเพิ่นอาศัยมองเอาปลา
เบิ่งเด้อคนสิเสี่ยงเบิ่งเด้อคนสิกล้าบ่ย่างไป
ปล่อยเด้อ
ตกกับบริยานหยังดอกย่านอย่างเดียว ปิง
ปีมีบ่
มีอะไร
อาจสิแน่นอยู่ติเนาะ
แน่นอยู่หักขอย่านเป็นนี่แหละมันหักมันดอก
เป็นอันหนึ่งใส่เนี่ยนะคะเนี่ยมันฟังมากเลย
ป่าเตยเนาะอันนี้เพิ่นกับปลูกไว้เนาะ ตะกี้ก็สิเป็นห่านอาหารเนาะเพิ่นเฮ็ดถั่วหมดเลยเนาะป่าเตยอันนี้แล้วเพิ่นก็ย้ายห่านออกอยู่นอกเนาะแล้วเพิ่นก็ ปลูกเตยปลูกอีสังหรือว่ามันเป็นเองมันอยู่เลยเนาะสะดวงกับบ่จือเนาะโดยอยู่ทางหลุมนี่ก็สิมีไม้เนาะทางหลุมเตยนี่เนาะ เป็นไม้ไผ่เฮานี่แหละเนาะเพิ่นมัดไว้แล้วก็ ปลูกไปเตยใส่เนาะโดย ยอดผักกูดก็งามงามเนาะ ยอดอ่อนๆเนาะโดย รังเบียร์กันยังอยู่เนาะ ว้าผักเกษตรเพิ่นก็งามอลีเนาะอันนี้ ดอกบัวบัวขี้แบ่เนาะคนลาวเอิ้นดอกบัวนี่เนาะ ขายก้านเนาะบัวนี่ ก้านบัวเนาะเพิ่นเอาไปกินกับตำบักหุ่งเนาะโดย อันนี้ก็แม่นต้นส้มพ่อเนาะอยู่แถวเฮือนแถวซานเพิ่นมักปลูกอยู่ในสวน สวนดอกไม้สวนอีหยังเนาะปลูกให้มันเป็นพุ่มเนาะต้นอันนี้ มันสิเป็นพุ่มเนาะถ้าเรารักษามันเนาะโดย น้ำทางนี้ก็บ่อยากแห้งปานใดเนาะเพราะว่า มันบ่แม่น บ่แม่นบ่อนปิดเปิดน้ำเนาะโดย อันนี้ก็ซีเมนเตยน้ำเนาะทุกคน เตยน้ำนี่แม่นกระเจ้าเอาไปสารศาสตร์เนาะ แม่สะดวงก็มาเอาไปสารศาสตร์คือกันเนาะ โดย แต่สะดวงนี่สารบ่เป็นเนาะสะดวงก็เห็นแต่ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นสารเนาะโดย ตอนน่ะสะดวงก็มาเก็บหอยกับกี้อยู่ในนี่แหละเนาะเขาน้องละตีก็มาเก็บคือกันเนาะ ก็มาจอดรถไว้อยู่ในต้นส้มพ่อนี่เลยเนาะพี่น้อง อันนี้ก็ซีเมนทะครัวทางไปเก็บหอยเนาะอยู่หลุมผุนซิมีไหหน้าเนาะ บนเก็บหอยกับจี้ ตอนนามากับเขาน้องละตีน้องพามีเนาะมาหลายคนเนาะ ก็สิลงทางนี้ ครัวตอนนาซีมีไม้ไผ่อยู่สองลำเนาะที่เฮาย่างไปแล้วก็ก็จะเศษห้าวใส่เนาะห้าวไม้ เพื่อให้เฮาจับเนาะโดยอันนี้ก็จะสิมัดเสือกไว้เนาะ อย่านำเอาไป โดยป่าเตยแถวนี่ก็หลายหลายเนาะ หลายกว่าทางเมื่อกี้นี่อีกเนาะ หัวอันนี้ก็บ่ได้มาตรฐานปานใดเนาะยังเงียงเลยเนาะโดย ทางหลังอันนี้ก็ซีเมน หลังห้านอาหารเนาะในหน้าเบื้องนี้เนาะโดยทางหนาผมจะมีห้านอาหารอีกเนาะ โดย ทางเพิ่นไปไห่ไปหน้าเพิ่นเนาะอันนี้ก็ โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องบัดนี้สะดวงก็จะได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนเนาะฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดสั่นกระดิ่งให้สะดวงเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะเพื่อแจ้งคลิป เตือนใหม่ๆของสะดวงเนาะโดย ขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี สุขุสุขคนเนาะที่เบิ่งคลิปสะดวงแต่ต้นจนจบเนาะที่บ่ข้ามโฆษณาเนาะพ่อแม่พี่น้องโดย บัดนี้สะดวงขอตัวลาไปก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องกล่าวคำว่าสบายดีพ่อแม่พี่น้องโดย